อะหยัง ก่อนเต็มใจ๋น้องคนบ่งาม มันจะเอาเมื่อใดมันก็ฮ้องตึงได้ ต้มข้าวหมูจั่วเอาหลัวไม่พอ ปุบ่แต่งก็ละหมอเปื้อขี้ไก่ คิดใจ๋จับสมัครใค่ได้ มันจะยากอะหยังอันใด มันบ่ยากอ้าย ก่อนว่าป้อจายฟู่แต่เอาแต่ คนเฒ่าคนแก่เปิ้นเต็มอกเต็มใจ๋ ตั๋วอี่น้องยังบ่เป๋นของใผ ข้าก็มาเต็มใจ๋กับป้อแขนลั่นป้อง มันมาเต็มใจ๋ ผ่องพรรณนักแกเหมือนตี๋กลองตวยแน่ มันยังได้ปาดกอง
มันจะกู้กั๋นเนาะ
ของมันกู้กั๋น
แม่น แม่นละ
แลเนาะ
เปิ้นว่าเฮากับเฮานี่เปิงกั๋นนะ เปิงลำกั๋นว่าจะเตะกะเตียมาไปยังโก๊งมากว้างหากับบ่แคว เปิ้นกะตี๋ปี่พาทย์กะละนัดกะตึงเนมันกิ๋นนะกะนานักแกกับตึงก๋องตุ่มทิ้งน้ำ มาจี่เก๊าจื้อปูมูลหัวหนัง วันนี้จะมาปะกั๋นกับแม่ปังตี๋มิน มือเบื้องซ้ายจะเอาไว้ปื๊ดตี๋นซิน มือเบื้องขวาป้อจันนุ่นนินหัวนม
เอ๊ะ กดมันอย่าได้ล้ำเหลือเด้แม่
หาบอกได้หาเจื้อป้อจันนะ
โอ้
ก็ในผ่องพรรณน้องเขามาอยู่ จะไปก๊าปลาทู เฮาจะเป๋นเศรษฐี แฟนชายป้อเลี้ยงนายก็มี จะเอาสาวจีไปอยู่ยังบ้าน ผัวมันเฒ่าก่อนว่าได้เมียสาวจี 10 ปี๋ 20 ปี๋ อ้ายก็ตึงบ่คาน จีมไปบ่ผ่องพรรณ
ก่อนว่าจะเอาข้าเจ้าเป๋นกู้ ข้าจะอู้เจ้าตึงกะอย่าจา ก็บ่หื้อมันได้เสียเวลา จะเอาขาไก่ขา จะเอาแข้งไก่แข้ง หื้อป้อใจ๋อ้ายมาติดประจ๋ำ บ่ใจ้ผ่องพรรณเจ้าจะอู้แกล้ง
ฟังไปเต๊อะ ฟังไปเต๊อะ
อันนี้จะแม่นก็บ่แม่น แม่เลี้ยงน้อย แม่เลี้ยงลา แม่เลี้ยงแดงแหมคนนะ
อ๋อ แม่เลี้ยงแดงตวยเนาะ แม่เลี้ยงน้อยตวยเนาะ
บอกหื้อกับแม่เลี้ยงแดง เปิ้นโจกใบแดงมาหา หื้อมาเป๋นเฒ่าแก่เฮากา
เข้าใจ๋รอบแรกกันบ่
บ่หื้อได้เสียเวลากู้เฝ้า แม่เลี้ยงติว แม่เลี้ยงแดง เปิ้นจะเอาละมาปานแล้วเฮา อันนี้ก้าผี ก้าผี
แม่จะปิ๊กแล้วกา
โอ้ อีแม่จะปิ๊กละ
แม่แดงก็มาเมื่อตะวา ถึงเวลาแม่จะกลับหลังหัน อี่แม่รอน้องผ่องพรรณนะมาได้จะขึ้นนั่งผามาอู้ แม่แดงละจะปิ๊กปอกไม้ยังโจกน้ำใจ๋หื้อเฮาตึงกู้ วันนี้ได้จ๋าได้อู้ อี่แม่เดินทางปลอดภัย ปลอดภัย
และแม่เลี้ยงนุ้ยมาถ่ายฮูปนี่บ่หื้อก้าผีพ่องกาเจ้า ก้าผีเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
ตึงแม่เลี้ยงติ๋ว ตึงแม่เลี้ยงน้อย แม่เลี้ยงดาจะไปแป๋งใจ๋ไก่
เออ จะ
ก่อนตี้จะเดินตางไป พร้อมกับบ่พร้อม ตุ้ยกับบ่ตุ้ย อะหยังมางาม เปิงอกเปิงใจ๋ก่อนจะจากลาไป ใค่หันแผวแม่เลี้ยงนุ้ย
เออ
จี แม่เลี้ยงติ๋วแหมกำ แม่ติ๋วเนาะ
บ่าเดี่ยวมาจ้วยงานของแม่ตุ้ย ตะกี้แม่เลี้ยงนุ้ยมาถ่ายฮูปหน้าผาก แม่เลี้ยงติ๋วจะกลับหลังหัน ยังเอารางวัลมาปั๋นมาฝาก หื้อกับอี่น้องผ่องพรรณ ปะก๋านขอบคุณมากๆ อันนี้ถือเป๋นของฝาก วันหน้าน้องจะไปซอ วันหน้าลังได้ไปแอ่วห้วยห้าพ่องกั๋นเนาะแม่เนาะ
มีวาสนาได้ไปห้วยห้า
วันหน้าวันต๋าก็มีงานบ้านทง จั้งซอลังมีวาสนา แม่นุ้ยเปิ้นซ้ำปั๋นมา ใส่แว่นต๋าผ่ออย่างสาวน้อย
แม่นุ้ย
ซ้ำจะกลับหลังหัน ก็เอารางวัลมาปั๋นแหม 100
ขอบคุณแม่นุ้ย
ขอบคุณนะเจ้า แม่นุ้ย แม่ติ๋ว แม่แดง
มานั่งรอแล้วก็มานั่งเฝ้า เมื่อตะเจ๊าถ่ายฮูปตวยกั๋น
เจ้า
แม่บอกได้หันน้องผ่องพรรณนะ มอกอี้แม่ก็ปอใจ๋แล้ว ตึงวันผ่อก้าในสถู
ยูทูบ
ยูทูบมันบ่เป๋นน้ำแล้ว วันนี้ตั้งใจ๋มาแอ่ว มาปะอี่น้องผ่องพรรณ
เจ้า โจคดีนะเจ้า เดินตางโดยสวัสดิภาพนะเจ้า
จะขอขอบคุณรางวัลน้ำใจ๋ บ่าเดี่ยวจะปิ๊กคืนหลัง มีโจคมีชัย ได้โปรดระวัง เดินท่าเดินตาง ปิ๊กจองปิ๊กบ้าน ขอหื้อได้อยู่รอดปลอดภัย แม่แดงแม่ติ๋วแม่นุ้ยเฮานั้น
เจ้า
จี แม่เศรษฐี 100 ล้าน
ก็หื้อเดินตางโดยสวัสดิภาพ มีของฝากละเปิ้นมีของขวัญ ก็วันนี้มาฮ่วมก๋านฮ่วมงาน ของป้อจ๋ารย์กับของแม่ตุ้ย ก็ขอหื้อโจคใจ๋ดี ก๋านงานมีจะไปลืมสาวนุ้ย วันหน้าวันต๋าจะไปจ้วยกับปี้น้องห้วยห้า ละปูน มีงานโทรติดต่อนะเจ้า วันหน้ามีงานหื้อโทรติดต่อ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
จ้างซอเฮาจะไปจ้วยหนุน วันนี้จะขอขอบคุณ เปิ้นตึงใจ๋บุญเอามาปั๋นยื่นหื้อ แม่เลี้ยงติ๋วเอ็นดูจ้างซอ เปิ้นว่ากำขอนี่แปงเหลือกำซื้อ
ยังแควนละ เฮ้ย ยังแควนละ
หมาน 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 หมาน
สระเองออินอเงิน มีอำนาจเหลือเกิน เงินเอ่ยเงินตรา ถ้าเฮาบ่ฮิจะเอาเงินไหนมา ถ้าเฮาบ่หามันก็ตึงบ่ได้แม่ ความอยากนี่เกิดจากต๋าหัน บ่ใจ้ว่าเงินคำจะโป่งเหมือนจ้อลำไย เงินหนอเงินนะบ่กิ๋นบ่ใจ๊ มันตึงบ่มีตี้ไว้ มันตึงบ่มีตี้วาง
แม่นละเจ้า เนี่ยเปิ้นฮ้องว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ รวยแล้วรวยแหมน่ะ
ยิ่งหื้อยิ่งได้ ยิ่งใส่ยิ่งมี แม่เศรษฐีเอามายื่นบนผามมา เป๋นตั๋วอย่างป้อคำจันทร์นะ เป๋นตั๋วอย่างแม่ตุ้ย หื้อเอาแม่ติ๋วเป๋นตั๋วอย่างเบิดหนึ่ง สตางค์ไหลขึ้นบนผามลุยลุย
หายห่วง หายห่วง
จีม ป้อคำจันทร์ได้หันแล้ว
ก็เปิ้นเอาเฮาละมาซอวันค่ำ จ๋ำเป๋นต้องห้ำ เปิ้นว่ารายก๋าน แม่ตุ้ยจัดก๋านจัดงาน พร้อมลูกหลานป้อจ๋ารย์กู้เฝ้า
เอา จะไม่หยุดได้ก่อน
วันนี้บ้านศรีมงคล
จะไปขายปลาทู
ป้อใจ๋จะเอาตั๋วข้าเจ้า บ่าเดี่ยวทาวัดมาถามน้องเนา ข้าเจ้าก็บ่มีแฟน เจ้านี่ก็เป๋นสาวโสดนะ
บ่ต้องกั๋ว อดกิ๋นตุ๊กกิ๋นยากไปด้วยกั๋น รวยแน่
ก่อนว่าสองเฮามาเป๋นกิมเป๋นกู้ ได้มาอยู่ตึงบ่กึ๊ดกิ๋นแหนง ตึงมื้อตึงวันเจ้าก็บ่มีแฟน ต๋อนเมื่อแลงกึ๊ดหากู้ป้อง เจ้าเป๋นสาวเคิน มาไหล่ปะสามาก้มผ่อวางขา ป้อออกหาสองปอง มันเขิน
ห้าออกหีนี่เป๋นนะ เขาบอก
ผ่ออย่างหน้าอ้ายใส่แป้งอะ
โอ้โห ห้ามันต๋ายมาเขียงติเตะ หาว่าเหมือนหน้าตี้ว่าเฮาตาแป้ง อันนั้นแล้วคือเชื้อราออกหี
เอ๊ะ
ขี้พ่องพะนี้มึงปากบ่ดี อยู่บนเวทีอย่างบ่อายคน
ก็เจ้าคนซื่อเหรอ
สูเป๋นโสดมาเมินไอ้วัดเมืองเถินจะได้มาเป๋นตั๋วป้อ
โอ้ หลายปีละ
บ่ใจ้ก็เอากำลมมาล่อก่อน สูบ่มีตังเพกาบ่มี
เจ้าเป๋นสาวเคินมา 30 กว่าปี๋ละอ้าย
30 กว่าปี๋
เจ้า
เป๋นบ่าคนมา 30 กว่าปี๋ สงสัยว่ามึงอย่าตัน
เอ๊ะ
อยู่มาตึงมื้อตึงวันนะ อยู่ได้อย่างใดกู้เฝ้าเยียะหยังบ่เซาะ ตังกู้ตังกีม เอาไว้สวกสองหีม ตึงเมื่อค่ำเมื่อเจ๊า
ตันบ่ตันก็ผ่อยังฮู้ดังไอ้เป๋นหวัดนะไอ้
บ่เป๋นอย่างใด
ก็ข้าเจ้าสี่ห้องหัวใจ๋ยังว่าง จะมีใผบ้างตี้จะมาจับจอง จะเปิดโอกาสหื้ออ้ายครอบครอง
นี่เนาะ นี่เนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
มาจับมาจองหัวใจ๋น้องได้ รับรองบ่มีบาดมีแผล มาดูมาแล หัวใจ๋น้องไว้ สุภาพบุรุษบริสุทธิ์จองได้ เว้นแต่ป้อจายมีเมีย
ปะเลอะอย่างบ่าวโสดมันดอยเต่าเนี่ย เลือกเอาอะ
สี่ห้องหัวใจ๋ยังบ่มีโฉนด ใผเป๋นหนุ่มโสด รีบมาเสนอ ป้อจายติดมาละแม่ญิงติดเบอร์ ฉันกับเธอไปเจอกั๋นตี้บ้าน จดหมาย จม. ติดต่อเขียนไปก่อนว่า you love I โอเคได้ทั้งนั้น
โอเคนี่ตกลง
โอเค อี่แม่บ่หื้อเอา
โอ้ย โอเคหาต๋ายเนี่ย
แลเนาะ
ได้ก็มาปะ เปิ้นว่าได้ก็มาปบ ได้มาสารบเป๋นวาสนา บุญแข่งไอ้วัดปามา บุญขาไอ้วัดปาจอด เซาะเอาเต๊อะดอยเต่าเมืองไก๋ มีตึงกะกู้ก้อม จะเอามาเป๋นกู้กอดกู้นอน ผ่องพรรณอี่น้องเลือกเอาต๋ามสบาย มีป้อเลี้ยงสีจุม มีป้อเลี้ยงนิพนธ์ ป้อเลี้ยงปูนสตางค์ เปิ้นก็ตึงหลาย เลือกเอาเต๊อะ เลือกต๋ามสบาย มีตึงอย่างใหญ่ มีตึงอย่างน้อย อี่น้องผ่องพรรณจะเอาอย่างใด ถ้าเอาสามคน มึงก็เรียบร้อย
อะหยังก่อ อะหยังก่อ
ฮะ
อะหยัง
จิม มึงจะได้หลายร้อย
ก็จะอู้ตังเอาตึงบ่าเนาจะเอ๊ะ โคตรมาแม่แม่จะไปกั๋วมันหยัง ตั๋วของน้องนี้เป๋นของสันฐาน ยังบ่มีใผขางใผข้องใผเกี่ยว ก่อนฮักแล้วตึงบ่ถามคืน กว่าอ้ายจะลืมอู้แล้วจั่งเบี้ยว ก่อนอ้ายจะเอาหื้ออ้ายเอาบาดเดียว บ่ต้องเกี่ยวหาใผจะมา
บ่าเดี่ยวมีหื้อเรียกป้อเลี้ยงปูน ป้อเลี้ยงสีจุม ป้อเลี้ยงนิพนธ์น่ะ
ก็อี่น้องผ่องพรรณมานั่งคิดนอนคิด มีก้านิมิตนอนหลับฝันหา ก่อนป้อใจ๋อ้ายเป๋นน้อยใจ๋ยา ข้าจะอาสาไปเป๋นนางแว่นแก้ว ใค่มัดติดอก ใค่ปกติดหลัง จะลากคอไปขัง ไปแต่งดังลากแมว มาเพ่มา
เอ๊ะ บ่ใจ้งัวใจ้ควายหรอก
จี
จ้างปี๋หิ้งย่างกำ
ป้าไอ้ ไปอยู่ด้วยกั๋น มา ย่อ ย่อ
<laughs> โอ้โห จะลากคอไปขังเตงดังล่ามแฮวอะ
อยากจะมันแน่นใจ๋ดีเนาะ
ไปอยู่นี่สิ จะบ่ได้ดิ สบายโลดเนี่ย
เออ สบายกะ ไปจ้วยกั๋น
เป๋นงัวเป๋นควายไปเยียะก๋านหื้อมึงเนี่ยกั๋นน่ะ
โอ้ บ้านเจ้านี่เปิ้นเยียะไฮ่เยียะนาลอ เยียะสวน สวนมะม่วง สวนลำไยเยียะกะ
โอ้ หาตึงบ่ขอย
นี่หยัง
ป้อเมียรวยเนี่ย
นี่หยัง
หาหันสวน หาหันไฮ่ละ หาตึงใค่ก๋านละ
โอ้ ก็ยังอั้นเนาะ
ไปเต๊อะบ้านป้อน้องนาอ้ายน่ะ
หยัง
โอ้ นา 50 ไฮ่ไปน่ะ
เออ
สวนลำไย สวนมะม่วงอะมันเนี่ย
เจ้า
หาหันอนาคตหาละ
นี่หยังอะ
ไปละหาอิดแน่
โอ้ ก็ยังอ่ะ ก็จ้วยกั๋นเซาะว่าหากิ๋นเนี่ย สตางค์มันตึงมีบนขี้ดินเนี่ยลอ
เออ
คะแนนพอจ้างเซาะหน่อยแม่เนาะ
ป้อเมียรวยนี่ฮะ ตึงจ้างตั๋วเก่าไปซอตึงวันนะ
โอ้ ก็ยังอั้นเนาะ อันนี้ลบก๋านเว้ย
ขอหื้อได้ออกบ้านนะเนาะแม่เนาะ
นู่
งานมีบ่มีก็จ้างนะ จ้างตั๋วเก่าไปซอตึงวันนะ
โอ้
หาขี้คร้านเข้าไฮ่
อี้ล้ำเหลือบัดนี้ลูกสาวเปิ้นนี่เนาะ ตั๋วยังค่ำยังเข
เขยังใดอะ
ก็เขกู้เจ๊ากู้แลงอะ เมื่อคืนเนี่ยซ้ำไห้ ถ้าได้ก็มี
อ๋อ นั่นมันม่วนลอ
<laughs> เออ
มันม่วนเนี่ย
เอาลูกสาวเปิ้นไปใจ๊ก๋าน ตั๋วก็ต้องไปเยียะก๋านใส่ก่ะ เออ หน่อยแม่เนาะ
น่ะ
ม่วนบักก็นักบ่า
บ่าเดี่ยวนี้ตังหลังบ่มีใผท่า
โอ้ อย่างผ่องพรรณนี่บ่มีเจ้า เป๋นสาว
ตังหน้าบ่มีใผหมาย
เออ บ่มี
อย่างบ่าเซาะดอยเต่าบ่เลอะ ลำปูนก็หลาย
ก็เนี่ยก็ว่า
บ้านโฮ่งก็ได้
ตังปูนยกมือละ โสดกา เอาละแล ตังปูนเปิ้นเป๋นบ่าวก้อย
ป้อเลี้ยงหยัง ป้อเลี้ยงหยัง
ฮะ